งานเข้าเน็ตไอดอล เขมรของกัมพูชาครับที่มียอดคนติดตาม 600,000 กว่าคนนะครับ ไปทำท่า ถ่ายรูปกับสัญลักษณ์ ม้าน้ำนะครับ ม้าน้ำเมอร์ไลออนเขมรนะครับที่พ่นน้ำใน แม่น้ำนะครับ ของจังหวัดกำปอดนะครับ ชาวเน็ตกัมพูชาต่างไม่พอใจนะครับที่เห็น เน็ตไอดอลคนดังทำท่ายืนฉี่ ในรูป สัญลักษณ์ของ จังหวัดกำปอดม้าน้ำที่พ่นน้ำครับ ยืนท่าถ่ายรูปเป็นท่าฉี่นะครับจะมีเด็ก เห็นเคยมีเด็กเขาโพสต์ทำนะแต่คนไม่ดราม่านะครับเพราะเป็นเด็กเน็ตไอดอล ที่มีคนดัง <laughs> ที่เป็นคนดัง คนติดตามเป็น 600,000 กว่าคนนะครับ ทำให้เกิดกระแสดราม่าคนเขาพากันด่าครับกันว่าตำหนิต่างๆนานาครับ มาฟังคอมเมนต์คนแรกนะครับมันมากเกินไปนะคนเล่น สิ่งนี้มากเกินไปหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆคอมเมนต์ท่านต่อมาโชคดีพี่ชายฮ่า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  เอ็งทำแบบนี้มันไม่ดี ก่อนถ่ายลืมคิดหลังจากถ่ายเสร็จ ก็ว่าอยู่ คิดว่าขอโทษแล้วมันจะจบหรือพี่ชาย เขมรน่าง่ายดีเนาะแค่ขอโทษก็จบ ถ่ายรูปให้คนอื่นดูถูกประเทศตัวเอง คุณดังอยู่แล้วอย่าทำแบบนี้ เพียงเพราะคุณอยากดัง โปรดทุกคนเข้าใจ ทุกคนทำผิดได้เสมอ นี่ก็คอมเมนต์แบบไม่ได้ตำหนินะครับ เป็นกำลังใจให้เน็ตไอดอลนะครับ เล่นเยอะไปฮ่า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 คอมเมนต์ อย่าเล่นเยอะเล่นเยอะผิดพลาดเยอะ คอมเมนต์ชาวเขมรนะ คนต่อมาฉันรู้คุณล้อเล่น แต่มันหนักเกิน คอมเมนต์ท่านต่อมาครับเล่นอะไรกันลูกพี่ แล้วคอมเมนต์ท่านต่อมาครับจังหวัดสวยงาม ฉันขำมาก ฮ่าฮ่าฮ่า เล่นไม่คิด แล้วคอมเมนต์ท่านเนี่ยนี่ก็คอมเมนต์ได้ยาวเลยครับ ก่อนจะโพสต์ คิดก่อนเพราะคุณคือคนสาธารณะ อย่าว่างจนลืมคิดไปว่าตัวเองได้รับผลกระทบหรือไม่ รูปปั้นนี้เป็นตัวแทน กิตติมศักดิ์ในประเทศของเราอย่าดูถูกแบบนั้น ขอโทษนะเวลาโดนสาปแช่งมันต่างกัน เด็กถ่ายรูปแบบนั้นดูดีแต่ผู้ใหญ่อย่างเรามันดูไม่ดี คนติดตามคุณเยอะฉะนั้นทำอะไรควรพิจารณาด้วย ควรรับโทษอย่างรุนแรงสำหรับคนทำผิด ศีลธรรม ทำร้ายศักดิ์ศรีวัฒนธรรม ชาวเขมร คอมเมนต์ได้หนักหน่วงนะครับ คอมเมนต์เยอะมากนะครับที่ว่าไม่พอใจนะครับเน็ตไอดอลคนนี้นะครับคอมเมนต์เขาเป็นพันๆเลยนะครับ หลายๆเพจไม่พอใจเน็ตไอดอล และมาฟังคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ขอโทษนะทำไมคุณไม่ คิดบ้างก่อนทำโง่จริงๆว่าแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยสอนไหม คนนี้ก็คอมเมนต์แรงไปนะ ควรลบทิ้งแล้วปล่อยให้เจ้าหน้าที่ จัดการ คนนี้ก็คอมเมนต์ไป คนที่กล้าทำนั้นไม่ใช่เขมรตามนิสัยนาน คนนี้ก็ว่างั้นนิสัยเขมรไม่เคยทำอย่างนี้นะครับ คนสมัยนี้อยากได้เงินทอง อยากดังมากกว่าลืมคิดทุกอย่าง ก็ทำคอนเทนต์นะ คนต่อมาครับไม่มีศีลธรรมซะเลย คนต่อมานะครับ ทำเกินไปและดูถูกประเทศตัวเอง คนเช่นนี้ควรนำมาสู่การศึกษา มาอบรมประมาณนี้นะ ก่อนจะเล่นอะไรคิดสักนิด ไลฟ์สดขอโทษ เดี๋ยวนี้เลยเร็วๆนี้เลย คนต่อมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำปอด ควรเรียกคนนี้ไปติดคุก นานนะครับ นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับยกเอามา ให้ได้ ดูกันนะครับความคิดเห็นของคนกัมพูชาว่าเขาคิด เขาไม่พอใจมากนะครับที่เน็ตไอดอลคนดังครับมายืนทำท่า ยืนฉี่ใส่น้ำนะครับเพราะนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของ ม้าน้ำมา พ่นน้ำนะครับ เขาไอ้นี่มากคนกัมพูชาก็โกรธมากเลยครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากที่จริงม้าน้ำนี่ก็ไม่ได้เป็น อะไรอ่ะมันไม่เป็นรูปปั้นที่ว่าคนเคารพบูชาศักดิ์สิทธิ์นะ แต่เป็นรูปปั้นสัญลักษณ์ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เน็ตไอดอลมายืนท่าทำท่าถ่ายรูปอะไรก็ ถ้าไม่เป็นกระแสดราม่ามันก็ ไม่น่ามีอะไรนะไม่น่าโกรธอะไร มันเป็นสัญลักษณ์ให้คนไปถ่ายรูปดีไม่ดีช่วยโปรโมทกันอีกดูโปรโมทใครจะถ่ายรูปทำท่าอะไรก็ เป็นการไอ้นี่ของ ท่องเที่ยวนะครับ มันมีอะไรคนเขาถ่ายเขามีไอเดียถ่ายแล้วแต่เขาไอเดียถ่ายถ้าไม่คิดอะไรมาก ทำให้คนรู้จักเยอะนะผมว่า แต่นี่ส่วนมากชาวเน็ตกัมพูชาโกรธแค้นนะไม่ชอบเขาจากที่เป็นคน มีแต่คนชมไปไหนเขา ทำงานทำเงินไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ พอเขามาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ ขำๆนะเกิดกระแสดราม่า ไม่พอใจเน็ตไอดอลท่านนี้ครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้คนกัมพูชาโกรธแค้นมากนะครับโกรธมากเลย <laughs> คอมเมนต์ไม่ดีต่างๆนานาเยอะแยะส่วนมากมีแต่คอมเมนต์ในทางลบนะครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นกำลังใจ ให้ช่องมอร์แกนเดนดำรวน แห่งนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ